เรื่องที่กำลังผลักดันนะครับวันวันนี้เนี่ยก็คือไหนๆเรามีการพูดคุยพบปะพูดคุยกับสมาชิกพรรคแล้วเนี่ยก็อยากที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่วันนี้พรรคก้าวไกลได้นำเสนอนะครับ แล้วก็วาระถัดไปก็อยากจะให้เสนอชื่อผู้ที่จะทำการลงสมัครเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดนะครับขอเชิญทางสมาชิกเสนอชื่อได้เลยครับ ท่านแรกเป็นคุณปิยพงษ์เมฆจันทร์นะครับ ท่าน ท่านที่สองก็เป็นเบอร์สองเลยแล้วกันนะครับคุณคุณากรชาวบ้านเกาะครับ ท่านที่สามเป็นคุณ ชัยมงคลพันโคตรครับ ท่านที่สี่ก็เป็นหมายเลขสี่นะครับคุณณัฐพิบูลบุญมีครับ ท่านที่ห้าก็เป็นหมายเลขห้านะครับคุณธานินแสงจันทร์นะครับ
ครับผลคะแนนที่ออกมานะครับ คุณปิยพงษ์เมฆจันทร์นะครับ
ครับสวัสดีครับผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจผมให้ทำงานในพื้นที่บางขุนเทียน ครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ และมาร่วมใช้ใช้เสียงนะครับ ซ้อมไว้นะครับ ซ้อมไว้ต่อจากนี้ผมหวังว่าอนาคตบางขุนเทียนจะดีกว่าเก่า ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมก็จะทำงานให้เต็มที่ดีกว่าเดิมครับ
ครับก็ต้องกราบสวัสดีแล้วก็ต้องขอขอบคุณสสกายนะครับที่ให้ผมได้มาช่วยเป็นอีกหนึ่งทีมงานแล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องชาวบางขุนเทียน ก็ความฝันของผมก็มี อนาคต ก้าวไกลก้าวหน้าเท่าเทียมเพื่อคนบางขุนเทียนทุกคน
ที่ประชุมพรรคครั้งที่แล้วนะครับ มีการแต่งตั้ง อันนี้เป็นตำแหน่งแต่งตั้งนะครับ เพราะว่าเราคัดสรรกันมาเอง เนื่องจากว่าคัดสรรจากผู้ที่มาช่วยงานกิจกรรมบ่อยๆ แล้วก็มาร่วมกันแสดงความคิดความเห็นออกนโยบายต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แนะนำเพิ่มด้วยดีกว่าเผื่อตกหล่น เมื่อสักครู่ลืมแนะนำชื่อเล่น อันนี้เฮียพงษ์นะช่วยเหลือกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ ตั้งแต่ผมยังไม่รู้จักพื้นที่มากพอไม่รู้จักใครผู้คนต่างๆ เฮียพงษ์ก็เข้ามาช่วยเหลืออาสาที่จะเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะมีกิจกรรมครั้งไหนมาทุกครั้งมาตลอดนะครับ คนต่อมานี่คนนี้สมัครสมาชิกเลขสมาชิกอนาคตใหม่ก่อนผมเองนะครับ <laughs> คนนี้เฮียเกียงครับเฮียเกียงอ่าแนะนำได้เลยครับ
ผมเกรียงไกรครับศิลปะวัฒนสุข เอ่อบ้านอยู่เคหะไฟฟ้านะฮะพระรามสองเองใกล้ๆอยู่เขตบางขุนเทียน นะครับ ก็แนวทางการต่อสู้ก็เหมือนเดิมต่อสู้มา แก่มากเลย ก็ยังไม่ชนะสักที
เชิญท่านที่สามครับพี่สยามจากแสมดำครับ
ครับผมสยามแสงสว่างครับ บ้านผมอยู่แสมดำผมเป็นเด็ก ที่นี่เกิดที่นี่ครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ก็ ตั้งแต่เรียนรสทเนี่ย ผมก็จำผู้แทนได้ว่ามีอยู่ไม่กี่คนอ่ะ แล้วมันก็ลากมาไม่รู้จะเป็นสิบปียี่สิบปี บางขุนเทียนมันก็ ไม่ไปไหนสักที
ผมกิจจามรพุทธครับ ชื่อเล่นชื่อหมี เป็นคนพื้นที่ครับ เกิดท่าข้าม โตท่าข้าม ด้าน รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็อยู่ท่าข้ามครับ แม่แม่เคยทำสวนทำสวนส้มนะฮะ แต่ไม่ใช่สวนส้มบางมดนะครับ
ลงมาเทียน
ก็เป็น สวนส้มบางขุนเทียน
สวัสดีครับผมนายธนภัทรพงษ์บางกะดีครับ เอออยู่แถวบางกะดีครับแล้วก็ผมจบจากโรงเรียนสุรวิทยาลัยธนบุรีครับ
ครับ
แล้วก็ผมเป็นเยาวชนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ของหกปีที่ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมเนี่ยเป็นคนต่างที่ที่มาอยู่บางกะดีเนี่ยผมจะเจอปัญหาตั้งแต่เล็กๆเลยเรื่องการถูกรังแกเรื่องการเอาเปรียบ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง พอผมเริ่มโตขึ้นมาผมเลยเข้าใจว่า ไอการที่ผมถูกรังแกไอที่ผมโดนเอารัดเอาเปรียบที่ผมลำบากด้วยสาธารณูปโภคทั้งหลายเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าการเมืองดี
แล้วก็ตั้งแต่ที่หนูเห็นมาคือไม่มีพรรคการเมืองไหนเลยค่ะที่เปิดโอกาสให้เยาวชนหรือว่าเด็กเนี่ยแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองเท่าพรรคอนาคตใหม่หรือว่าพรรคก้าวไกล
นี่คือทั้งสิบท่านเป็นกรรมการบริหารศูนย์ที่เราได้ประชุมกันครั้งที่แล้ว และวันนี้ก็ได้มาแนะนำตัวกับพี่น้องประชาชน แนะนำตัวกับสมาชิกพรรคทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ